เมื่อนี้ก็อยู่ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง หาขุดจิล่อครับตามสไตล์ของบ่าวแอ่นเนาะครับเนาะหาอยู่หากินคือเก่าครับ อ่า ไปสิว่าในใดก็อย่าครับ คนมักหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ หาเลาะทุ่ง เลาะหนองหาอยู่หากินตามสไตล์ของบ่าวแอ่น เมื่อนี้มาขุดจิล่อครับพี่น้อง <coughs> อ่า ขุดจิล่อครับ <coughs> หาครัวเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องขุดหรอกครับ <coughs> บ่ต้องเอาหลายครับหาขุดเอาเลย <coughs> ก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ นี่ ยังบ่ใหญ่ครับยังบ่เป็นปีกครับ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ขุดเอาอยู่ห่มไม้ครับ ห่มกกสันสาครับมื้อนี้ หลายครับ <laughs> ห่มนี้ หลายคักหลายแน่ครับนั่งครัวเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาอยู่ห่มเดียวนี่แหละมื้อนี้บ่ไปไสครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ใต้ต้นซ้ำซา หลายพี่น้องเอ้ยหลายคักครับ เบิ่งงัวเพิ่นครับ งัวก็มาหากินหมากสำสาครับหมากตะเวนเนาะ เพิ่นก็ได้เอากิน เฮาก็สิขุดจิล่อต่อไป <laughs> มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อย เนี่ย เนาะ อ่า มีทั้งหูใหม่หูเก่าครับ หากินแบบบ้านๆครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละบ้านเฮาเห็นบ่นี่ มื้อแนวอยู่แนวกินครับ <laughs> หากินไปเรื่อยหากินได้ทุกยามครับ อยู่น้ำเฟืองนี่ครับหัวจิรอซาเอาพี่น้องเอ้ย มีทั้งตื้นทั้งเลิกครับนี่ เฮ้ ม่วนครับพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา หูจิมจีมกันอยู่ครับ เนาะ นี่ครับ อ่า โอ้ยหมา ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวน้อยเอาคือเก่าครับพี่น้อง โซนครับ นี่ครับ ตัวนี้ เริ่มใหญ่แล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวออกมาเลยครับนี่ สะออกมาแล้วก็คั่วเอาพี่น้องเอ้ย คั่วหาหูมันครับ เห็นหูแล้วก็ซ้ำได้แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะครับ ตื้นๆครับ ถ่ายกับแสงอาทิตย์จ้าจังหน่อยครับแดดฮ้อนดีครับ อันนี้ผมขุดอยู่ในโฮมต้นซำซาครับ <laughs> ถ้าขุดอยู่กลางแดดตายพี่น้องเลย ที่มันขุด ขวดลุมใหม่ขวดหูใหม่สิตื้นครับพี่น้องเห็นไหมนี่ นี่ครับ ตื้นๆเลยแต่ตัวบใหญ่เนาะ เป็นยัง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยพี่น้องครับนี่ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยครับแค่ยังบ่เป็นปีกครับ